หากคุณกำลังประสบปัญหาการเงิน ชีวิตหมุนต่อไม่ได้ ชวนมาฟังทางนี้ ติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ให้ชีวิตหมุนต่อได้ไปกับเรา
สวัสดีค่ะ ยินดีต้อนรับเข้าสู่รายการติดล้อชวนรู้พอดแคสต์ค่ะ พบกับเจนค่ะ และวันนี้ไม่ได้มาคนเดียวนะคะ มากับ
ผมตัวครับ Fin-Ed Mentor ตัว
อืมโหดีใจมากๆเลยค่ะที่ได้เจอพี่ตัวสักทีโหหลากหลาย อี พี ที่ผ่านมาเราไม่เคยเจอกันเลยนะคะเนี่ย
โอ้โหดีใจเหมือนกันครับน้องเจนที่ได้เจอน้องเจนในวันนี้
อืมค่ะโหพี่ตัวช่วงเนี้ยข้าวของแพงมากๆเลยค่ะ
โอ้โหแพงจริงนะน้องเจนช่วงเนี้ยข้าวของเนี่ยปรับขึ้นราคากันเยอะเต็มไปหมดเลย
ใช่เพราะว่าไข่ดาวปกติอะเจนซื้อแค่สิบบาทค่ะตอนนี้สิบสองบาทแล้วค่ะโอ้โหหัวจะปวดมากเลยตอนนี้
โอ้โห น้องเจนรู้ไหมว่าช่วงเนี้ยเรากำลังเข้าสู่สภาวะเงินเฟ้อและช่วงเนี่ยช่วงเดือนมิถุนายนที่ผ่านมาเนี่ยสภาวะเงินเฟ้อของไทยเนี่ยสูงขึ้นถึง เจ็ดจุดหกหกเปอร์เซ็นต์ เลยรู้ปะ
ฮะ เจ็ดจุดหกหกเลยเหรอคะ ปกติ สามเปอร์เซ็นต์ ก็ว่าแย่แล้วนะคะเนี่ย
จริงสิน้องเจนวันเนี้ยพี่ก็เลยอยากจะมาชวนน้องเจนคุยเรื่องการลดค่าใช้จ่าย
อืมดีเลยค่ะโหยิ่งช่วงนี้นะคะเงินยิ่งตึงๆมืออยู่ค่ะก็ดีนะคะทำยังไงได้บ้างคะเนี่ยพี่ตัว
อืมแล้วน้องเจนเนี่ยใช้จ่ายผ่านช่องทางไหนบ้างอะครับ
อืมส่วนใหญ่นะคะเดี๋ยวนี้ก็โอนเงินสแกนเงินนั่นแหละค่ะเวลาซื้อข้าวก็สแกนบ้างแต่ถ้าแบบช้อปปงช้อปปิ้งเนี่ยก็จะแบบผูกบัตรกับแอปอะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นบัตรเครดิต
ดีเลยนะเออจริงๆพี่ก็เป็นคนที่ใช้เงินผ่านแอปหรือก็ใช้ผัดผ่านทางบัตรเครดิตเหมือนกัน
แน่นอนค่ะจริงๆเรื่องของบัตรเครดิตนะคะเพราะว่าเจนเนี่ยเป็นวัยเริ่มทำงานนะคะเริ่มต้นเนี่ยก็จะโดนจีบบ่อยๆไม่ใช่ผู้ชายนะพี่ต้นไม่ใช่ผู้ชายที่โทรมาจีบใดๆ
<laughs>
แต่เป็นพวกบัตรเครดิตเนี่ยค่ะไม่รู้เอาเบอร์เจนมาจากไหนนะคะก็โทรมาบอกสนคะสนใจทำบัตรกับพี่ไหมคะอะไรอย่างเงี้ย
เขาเป็นห่วงน้องเจนหรือเปล่า
หรอ <laughs> ก็ดีสิคะถ้ามีคนเป็นห่วงแบบนั้นแต่ก็เข้าใจได้ค่ะว่าเขาอยากคงอยากให้เรามีเครดิตหรือว่ามีเงินสภาพคล่องอย่างเงี้ยเนาะ ก็เลยมองว่าเฮ้ยการถ้าเราวางแผนการใช้บัตรดีๆมันก็ดีนะคะแต่แบบคนที่เจนรู้จักเนี่ยค่ะน่าเป็นห่วงมากๆเลยค่ะพี่ตัว
อืม โหทำไมอ่ะน้องเจนเขาไม่สบายเหรอ
อืมก็ไม่ได้ไม่สบายอย่างนั้นค่ะก็ยังสบายดีอยู่ทางกายนะคะแต่ทางการเงินเนี่ยไม่ไหวแล้วค่ะเพราะคือเขาเนี่ยเริ่มจากการมีบัตรเครดิตใบแรกค่ะพี่ตัว
อา ครับ
อืมพูดตรงๆนะก็คือดีใจอะที่เหมือนแบบเราจะได้สร้างเครดิตและทางการเงินให้กับตัวเองค่ะ เขาก็เริ่มจากการผ่อนสินค้าศูนย์เปอร์เซ็นต์อืมในช่วงแรกนะคะพี่ตัวเขาก็ยังผ่อนไหวแต่พอแบบศูนย์เปอร์เซ็นต์หลายๆตัวเข้าแบบอ่าอาจจะเป็นมือถือบ้างเป็นกระเป๋าบ้างหลายๆรายการรวมกันเนี่ยเขาก็เริ่มผ่อนไม่ไหวแล้วค่ะกลายเป็นว่าติดกับดักอันนี้ค่ะพี่ตัว
อืม อื
กับดักที่มีชื่อว่าจ่ายขั้นต่ำ
ม อื
อืม
ม
สิ่งที่เขารู้สึกเลยก็คือแบบเครดิตที่พยายามสร้างเนี่ยเพื่อให้เขามีบ้านในอนาคตเนี่ยรู้สึกว่าเริ่มสั่นคลอนแล้วค่ะกลัวว่าประวัติทางการเงินจะไม่ดีเครดิตเสียเลยเลือกวิธีการนี้ค่ะพี่ตัวคิดรู้ไหมวิธีการอะไร
กู้นอกระบบแน่เลย
โอ้ยใช่เลยค่ะแต่ก่อนที่จะไปกู้นอกระบบนะคะก็พยายามหยิบยืมเพื่อนหยิบยืมเจนบ้างเนี่ยแหละนะคะเพื่อจะแบบเขาเรียกว่ากู้หนี้มาใช้หนี้ค่ะสุดท้ายค่ะก็จ่ายไม่ไหวทั้งในระบบนอกระบบนะคะก็หมุนเงินไม่ทันเลยค่ะหัวหมุนเลยตอนนี้นะคะ
อ่า โหแล้วแบบนี้เขาจะเอาตัวรอดได้ยังไงล่ะเนี่ย
โอ้โฮนั่นแหละค่ะพี่ตัวผลสุดท้ายค่ะก็จ่ายไม่ไหวค่ะแต่แบบที่เศร้าสุดๆเลยนะของที่เขาผ่อนแล้วเป็นหนี้อยู่ตอนเนี้ยค่ะไม่ใช่ของที่จำเป็นหรือแบบ ของที่เขาอยากได้ขนาดเนี้ยพี่ตัวเขาต้องการที่จะซื้อตามเพื่อนค่ะเพื่อนใช้น้ำหอมยี่ห้ออะไรกระเป๋าแบรนด์ไหนรองเท้าแบบไหน
อือฮึ
หรือแม้กระทั่งโทรศัพท์เออการซื้อโทรศัพท์ไม่ได้ผิดนะคะแต่แบบโทรศัพท์เขาอะยังใช้การได้ดีอยู่เลยก็พยายามเปลี่ยนตาม
อือฮึ
trend นั่นเองค่ะ
อื มแล้วตอนนี้เขาเป็นไงบ้างอะครับน้องเจน
อืมก็พูดตรงๆค่ะยังต้องใช้หนี้ต่อไปค่ะ <laughs> แต่สิ่งที่เขาทำนะคะก็คือหยุดสร้างหนี้เพิ่มค่ะคือมีบัตรเครดิตใช่ไหมก็เลยหักมันทิ้งไปเลยค่ะคือตั้งใจเลยว่าจะไม่กลับไปใช้อีกนะคะ
อือฮึ
แล้วของแบรนด์ที่มีอยู่เนี่ยอันไหนขายได้ก็พยายามขายเพื่อจะได้ไปจ่ายหนี้นอกระบบส่วนในระบบก็พยายามเจรจากับทางธนาคารอยู่ค่ะ
อืม อืมหยุดใช้เนี่ย เพื่อสร้างสภาพคล่องในชีวิตเนี่ยเป็นบทเรียนที่ดีมากๆเลยนะน้องเจน
ค่ะ
สำหรับคนที่ใช้บัตรเครดิตเนี่ยถ้าวางแผนดีๆอ่ะน้องเจนรู้ไหม
อืม
ว่าเราสามารถเนี่ยใช้บัตรเครดิตเนี่ยได้อย่างคุ้มค่ามากเลยนะและสามารถเอาไปลดค่าใช้จ่ายบางส่วนได้ด้วยรู้ป่ะ
อืม ลดค่าใช้จ่ายที่พี่ตัวบอกตอนแรกเหรอคะบัตรเครดิตเนี่ยนะคะทำยังไงได้บ้างคะเนี่ย
ใช่สิน้องเจนแต่ก่อนจะมาพูดถึงเรื่องการลดค่าใช้จ่ายเนี่ย
อืม ค่ะ
พี่อยากจะยกข้อดีให้น้องเจนฟังสั้นๆก่อนว่าข้อดีของบัตรเครดิตเนี่ยมันมีอะไรบ้าง
อาจัดมาเลยค่ะพี่ตัว
หนึ่งนะบัตรเครดิตเนี่ยมันมีความปลอดภัยสูง
อืม
อือหือสองบัตรเครดิตเนี่ยสามารถใช้เวลาเราไปเที่ยวต่างประเทศได้
อ๋ออยากไปญี่ปุ่นอย่างนี้เราก็สามารถใช้บัตรเครดิตได้ถูกไหมคะ
ใช่ สามเนี่ย บัตรเครดิตเนี่ยถ้าสังเกตดีๆจะมีโปรโมชั่นพิเศษมากกว่าเราใช้เงินสด
เออจริงจริง
แล้วก็สี่เนี่ย เวลาเราใช้บัตรเครดิตเนี่ยเวลาเราหมุนเงินไม่ทันเนี่ยเราก็ไม่พลาดโอกาสที่เราจะซื้อของต่างๆณช่วงนั้นได้
อื
อย่างเช่นแบบของเซลล์แล้วเราอยากได้อะไรแต่ตอนนั้นเราอาจจะแบบ
ม
เงินฝืดนิดๆอ่า
อื ม
และเราจำเป็นจะต้องใช้มันจริงๆเนี่ยบัตรเครดิตก็อาจจะช่วยตรงนี้
อ๋อ ยกตัวอย่างเช่นถ้าเจนนึกไวๆนะคะอย่างเช่นถ้าเรามีลูกแล้วแบบเงินเราฝืดจริงๆเราก็อาจจะแบบซื้อของให้ลูกได้โดยที่แบบสามารถผ่อนอันนี้ไปก่อน
อืม อืม อ่า เอาเงินตรงบัตรเครดิตเนี่ยมาหมุนใช้ก่อนได้
อืม ค่ะ
ส่วนข้อสุดท้ายนะบัตรเครดิตเนี่ยเหมาะสำหรับการซื้อของออนไลน์มาก
เออ
อือฮึ
อืม
แล้วน้องเจนเนี่ยช้อปปิ้งบ่อยๆเนี่ยได้ใช้สิทธิประโยชน์อะไรจากบัตรเครดิตบ้างไหม
โอ้โหบอกตรงๆเลยว่าไม่ค่อยได้ใช้เลยค่ะเพราะก็คิดว่าเออเอาเอาก็รูดไปก่อนเดี๋ยวเราก็เอาเงินที่เราเก็บไว้อะไปจ่ายเลยละกันอะไรอย่างเงี้ยจะไม่ได้เป็นคาราคาซังนานขนาดนั้นนะคะอืม
อืมนั้นดีเลยครับก็พอเราทราบเรื่องข้อดีแล้วเนี่ยแล้วเราจะลดค่าใช้จ่ายได้ยังไงรู้ไหม
ยังไงบ้างคะ
ก่อนอื่นนะ
อืม
เราต้องลองสำรวจตัวเองก่อนว่าเราอะมีพฤติกรรมแบบไหน
อา
อย่างน้องเจนเนี่ยชอบช้อปปิ้งใช่ไหม
ค่ะ
พี่อะอยากแนะนำว่าน้องเจนลองไปดูว่าบัตรเครดิตแบงค์ไหนรุ่นไหนที่แบบสามารถเอามาลดในส่วนในการช้อปปิ้งได้เยอะมากที่สุด
อ
อย่างเช่น
ืม
บัตรเครดิตของธนาคารหนึ่ง
ค่ะ
เหมาะสำหรับการซื้อของออนไลน์เขาจะมี
เออ
cashback กลับมาให้เราอะทุกเดือนในการช้อปปิ้งแถมอะยังเอาแต้มเนี่ยไปแลกเพื่อเอารหัสส่วนลดเนี่ยมาใช้ในการช้อปปิ้งนั้นๆได้
อืม โอ้ดีเลยนะคะแบบนี้อืม
เห็นไหมถ้าน้องเจนเนี่ยทำอย่างเงี้ยทุกครั้งทุกเดือนบ่อยๆเข้าอ่ะมันจะทำให้น้องเจนเนี่ยช่วยประหยัดไปได้ถึงสิบถึงยี่สิบเปอร์เซ็นต์ต่อต่อครั้งเลยนะ
เออก็จริงค่ะได้ cashback กลับมาได้เป็นส่วนลดด้วยนะคะดีมากๆเลยค่ะพี่ตัว
อืมเห็นไหมอย่างยกตัวอย่างของพี่แล้วกันนะพี่เป็นคนชอบแต่งบ้านเนี่ยพี่ก็จะซื้อของที่มีจำนวนราคาที่ค่อนข้างสูงหน่อย
อืม
แล้วบัตรเครดิตที่พี่ใช้เนี่ยได้ส่วนลดในการซื้อเฟอร์นิเจอร์นั้นๆด้วยเจนเชื่อไหมบัตรเครดิตพี่เนี่ยพอเราซื้อปุ๊บเราได้ส่วนลดเลยสิบห้าเปอร์เซ็นต์นะตอนนั้นเลย
ก็คือแบบได้ส่วนลดฟรีๆเลยทั้งที่ไม่ต้องมีโปรโมชั่นก็ได้ลดสิบห้าเปอร์เซ็นต์เหรอคะโอ้โฮ
ใช่ ใช่ครับ แถมยังนะยังได้ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกหกเดือนน่ะ
โอ้โฮโชคสองชั้นเลยคะเนี่ย
แต่เดี๋ยวนะเราได้ผ่อนศูนย์เปอร์เซ็นต์อีกหกเดือนเนี่ย
ค่ะ
พี่อ่ะก็จะได้แต้มจากการใช้จ่ายอันนั้นอ่ะเพื่อที่จะเอาคะแนนเนี่ยเอามาเป็นส่วนลดในครั้งหน้าได้อีก
โอ้โฮโชคสามชั้นแล้วค่ะตอนนี้ค่ะพี่ตัว
อ่าฮะเห็นไหมถ้าเจนลองวางแผนแล้วลองถึงนึกถึงสิทธิประโยชน์ของบัตรเครดิตดีๆเนี่ยก็สามารถแบ่งเบาค่าใช้จ่ายของเราไปได้
<chuckles> อา เหมาะมากเลยสำหรับคนที่มีบัตรแล้วก็วางแผนใช้ในอนาคตเนาะเออวางแผนดีๆก็ได้ประโยชน์เหมือนกันคะเนี่ยสุดยอดไปเลยแบบนี้เจนต้องไปดูแล้วว่าบัตรเครดิตที่เจนมีอยู่เนี่ยร่วมกับรายการไหนบ้างหรือเปล่าเผื่อช้อปปิ้งแล้วจะเอามาแลกแต้มบุฟฟงบุฟเฟ่ได้บ้างกินกับเพื่อนนะคะเผลอๆเคยได้ยินด้วยใช่ไหมพี่ตัวที่มันมีแบบตั๋วเครื่องบินใช่ไหมคะ
ใช่ครับ
อื
อย่างเช่นบางคนที่เขามีค่าใช้จ่ายแบบเยอะๆแล้วเขามีแต้มเยอะๆเนี่ยบางคนโหเขาสามารถบินไปเที่ยวญี่ปุ่นบินไปเที่ยวยุโรปโดยที่เขาไม่ได้เสียตังค์เลยนะน้องเจน
ม ค่ะ โอ้ อ๋อไม่ต้องเสียตังค่าตั๋วเครื่องบินเลยสุดยอดเลยค่ะ
อืมเป็นไงเห็นไหมน้องเจนอย่างน้อยอ่ะการใช้บัตรเครดิตเนี่ยก็สามารถช่วยลดค่าใช้จ่ายบางส่วนของเราไปได้
ค่ะ
แต่เดี๋ยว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 
อืม
ที่สำคัญยิ่งกว่านั้นนะเราต้องรู้ว่า กำลังการใช้จ่ายของเราเนี่ยมันมีอยู่ที่เท่าไหร่ไม่ใช่ว่า
อา
เราจะรูดเต็มจัดเต็มทุกอย่าง
อ๋อ
เราต้องคำนวณค่าใช้จ่ายของเราดีๆในแต่ละเดือนนะ
อืม
ไม่นั้นนะจากที่เราจะได้ประโยชน์เนี่ยมันจะกลายเป็นให้โทษอย่างเหมือนที่น้องเจนเล่าเรื่องของเพื่อนน้องเจนให้พี่ฟังเมื่อกี้เห็นไหม
เออก็ใช่เลยค่ะโอ้โฮต้องขอบคุณพี่ตัวมากเลยค่ะที่มาบอกถึงข้อดีของบัตรเครดิตด้วยไม่ได้มีแค่ข้อเสียเนาะมีทั้งข้อดีและข้อเสียนะคะเพราะฉะนั้นก็อยู่เรื่องของการวินัยในการใช้แล้วก็การวางแผนเลยนะคะเพราะฉะนั้นอื้อฮือ
อือฮึ
เยี่ยมมากเลยเดี๋ยวเจนต้องไปลองดูแหละนะคะ
ได้เลยครับน้องเจน
อา ก็สำหรับวันนี้เราสองคนต้องขอตัวลาแล้วใช่ไหมพี่ตัว
คร
เดี๋ยวัไว้
บ
อี พี ถัดไปมาดูกันว่าจะเป็นเรื่องอะไรต่อไป
โอเคนั้นเดี๋ยวเรามาเจอกันใหม่ใน อี พี หน้านะครับ
โอเคค่ะ บ๊ายบา
บ๊ายบาย
ย
แล้วกลับมาพบกันใหม่ใน อี พี หน้ากับเราติดล้อชวนรู้